สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ จะให้ช่างภูมิพาไปชมรถใหม่นะครับ
สวัสดีครับ เราไปชมรถใหม่กันนะครับ นี่นะครับวิกเตอร์ตัวใหม่นะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ นะครับผม วิกเตอร์ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่กับตัวเก่าดูง่ายๆครับตัวใหม่จะหน้ากากสีเทานะครับ ตัวเก่าเนี่ยจะเป็นหน้ากากสีดำนะครับผม เรามาดู มาชม ระบบ หางกันครับ
ดูหัวมันก่อน นี่ นี่เครื่องอัน สามซีซีนะครับนี่ เป็นเครื่องสามซีซี ประมาณสามแปด เป็นรถของอ่า อัศวรรณหนองคายครับเป็นมาสั่งไว้ สองคันได้ยินข่าวว่าสิบกว่าล้านครับเงินสดคุณดิ พี่น้อง สุดยอดอีหลี ก็เลยมารีวิวให้เบิ่งคร่าวๆครับ เบิ่งแต่ภายนอกครับ ภายใน ต้องไปขออนุญาตเพิ่น
ครับผม หางตัวนี้นะครับจะเป็น รุ่นพิเศษครับจะเป็นแบบถุงลมทั้งเบิดเลยครับ ล้อหางครับ
สวยงามเลย
ถังลมลูกมีอยู่สี่ สี่ถังนะครับรุ่นนี้ ปลอดภัยหายห่วงครับย่ำขึ้นเขาลงเขา
พอมางามเนาะ
safety ยังมีเบิดครับถังดับพงดับเพลิง ตัวนี้เป็นถุงลมนะครับ
เห็นมั้ย นะครับ ไม่เสื่อมสุดยอด ระบบถุงลม ไปซองมือข้างหลัง
สองหนึ่งสอง
ไม่รู้จะเห็นมั้ย ระบบถุงลม มีสองคัน แต่คันงามๆ
ต่อมาได้สวยมากครับนี่
ตาหางมันก็ซ้ำกันกับหัวเลย ราคา
โล่บดขั้นนะครับสแตนเลสบดขั้นครับ เอาเป็นสแตนเลส นี่เป็นโล่
นี่ ยัง
หัวใจ
อลังการงามสร้าง
ร่างการเออร่างร่างการมากครับ มีตู้เก็บอุปกรณ์ครับเนี่ย
กล่องชุดวาล์ว
กล้องควบคุมครับ
นะครับคร่าวๆภายนอกครับ มีอยู่สองคัน
ครับผม
จะใช้กับว่าเครื่องหนึ่งเอ เกียร์เป็นเกียร์ M จี เอ็ม
เครื่องสามซีซีครับ
อ๋อสามซีซี
เทอร์โบใหญ่ครับ
วิกเตอร์นีโอครับตัวใหม่ สวยงามตามท้องเรื่อง ครับ อยู่ที่ศูนย์หนองคายด้วยครับนี่ครับผู้ใดอยากได้รถใหม่ก็มา ติดต่อสอบถามได้เลยครับ อยู่ศูนย์หนองคายเฮาผู้ใดอยู่ใกล้ก็ได้ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ อ่า
เป็นล็อกว่ะ โอ้เป็นล็อกครับ
ทดล็อกไว้ เอาคลิปนี้ครับมารีวิวให้เบิ่งคร่าวๆครับ เดี๋ยวเมื่อนาสิหา อีกคันใหม่มารีวิวให้เบิ่งครับ สวัสดีครับ